ค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูบิวตี้อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูบิวตี้จะพาเด็กๆไปฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ชอชิง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอเชอ อ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอปะตัก อ่านว่าตอ ถอฐาน อ่านว่าถอ ทอมณโฑ อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ นอเณร อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ทอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ฟอฝา อ่านว่าฝอ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ สอศาลา อ่านว่าสอ สอฤาษี อ่านว่าสอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ ลอจุฬา อ่านว่าลอ ออ่าง อ่านว่าอ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ อ่านได้กันหรือเปล่า เด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่านทุกวันนะคะ จะได้เก่งๆ สำหรับวันนี้ครูบิวตี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย